อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนี่มาวันนี้ นะอยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะพี่มาเป็นถุงแบบนี้เลยลูกพี่ เออ วันนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องทีนะครับผม นะรุ่นนี้ รุ่นไหว้ครู นะครับไหว้ครู 68นะครับของสามสิงห์อุมุเลนนะรุ่นจักรพรรดิยอดรวยๆเอ้ยยอดรวยนะครับจักรพรรดิยอดรวยนะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับที่เรียกว่าครูหกปีหกแปดนะครับ โอเคที่เห็นนี่ก็จะมีทั้งเสมาแล้วก็ ทรงรูปไข่นะครับ อ่ะ สีทองเนี่ยนี่เขาแยกกันแค่สีข้างนอกนะโคตร เขาเรียกว่าอะไรโคตรงง นะเนี่ยอย่างงี้คือรูปไข่นะครับถ้าเป็นสีดำด้านนี้ เป็นเสมาเดี๋ยวลองแกะดูว่าใช่เปล่า แต่เดี๋ยวหนูแยกก่อนว่า หนูสั่งเสมาหรือรูปไข่มาเยอะไม่แน่ใจ อึ๊บ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ คือเช่ามาเพียบอะลูกพี่ แต่เดี๋ยวหนูจะแกะ ให้ดูตัวอย่างสักนิดสักหน่อยก่อนนะฮะเป็นแบบเรียกน้ำย่อยนะ แต่พวกนวะหน้ากากทองคำอะไรพวกนี้ยัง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 ไม่แกะนะครับพี่ แต่มีมาเยอะอะ ลูกพี่เยอะอยู่เยอะอยู่ หลากหลายเนื้อคละกันไป ผมว่าต้องมีส่งผิดกันบ้างอะ <laughs> ตาลายๆอย่างเงี้ย ส่ง เสมาไปหรือไม่ก็ตาลายๆส่ง นี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะ อ่ะ สำหรับ สีทองก็จะมี เยอะหน่อย สีทองนี่ เสมา อันนี้ทรงรูปไข่นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะเล่นพวกทองแดงแล้วกันเนาะ อ่ะจะได้ รู้ว่าเป็นยังไงอุ้ยนวะไพทองก็น่าแกะนะนวะไพทองนี่ สวยแต่ว่า เดี๋ยวมาอ่ะทองแดงก่อนเดี๋ยวดูกันไปว่าได้เลขดีไม่ดีแล้วก็จะให้ดูตัวอย่างด้วยว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะขายแบบซีนเดิมไปก่อนนะลูกพี่ เพราะว่า ขายแบบซีนเดิมเผื่อลูกพี่เอาไปลุ้นเลขโค้ดลุ้นความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นทองแดงมาลุ้นทองแดงลุ้งกันเถอะ อ๋อไม่ลุ้งครับไม่ลุ้งปกติเป็นปกติจะดูอันนี้เป็นเสมานะครับองค์นี้ โอ้โห สวยปิ๊ง เดี๋ยวซูมก่อน ซูมสักเท่านี้พอ นี่ฮะ ทองแดง จมูกสวย นะครับ ทรงเสมา นะครับ นี่ รายละเอียด รายละเอียดงามมากนะฮะ ดู เอ่อ เส้นนะฮะ ดูปากหลวงปู่นี่คือเหมือนเป๊ะนะครับ แล้วก็ยันนะ ทรงเสมา นี่ อันนี้แท้แบบแท้แบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกพี่ เพราะว่าเพิ่งออกเลยเนี่ย เขายังไม่ให้ขายเลย <laughs> เขาให้ขายวันที่ห้า วันนี้วันที่ห้ายัง อืม เนี่ย ในเส้นเสี้ยนด้านหลังนะครับ ก็สวยงามนะ เลขโค้ดสี่ห้าสามหนึ่ง หนึ่งสามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าสามหนึ่งนะ นี่ อันนี้เป็นเสมานะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ เนี่ย รีวิวให้ดูนะ มหา มหาจักรพรรดิยอดรวยนะครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นโค้ด อันนี้เป็นโค้ดวัดนะครับ นี่ สวยปิ้ง นี่มีสิงห์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ ไป อันนี้เป็นทรงเสมานะ ต่อไป อันนี้ คือทองแดงอะไรพวกนี้ คือผมจะได้มาอย่างละแค่อย่างละหนึ่งนะ หมายถึงว่าเนื้อละองค์เงี้ย จะได้ประมาณประมาณนี้แหละลูกพี่ เพราะว่าหายากอยู่นะครับ อ่ะ มาดูทรงไข่ ทรงไข่ ทรงไข่กันบ้างนะลูกพี่ ฟุบ เป็นทองแดงเหมือนกันนะ มาดูว่าอันไหนสวยกว่ากัน โอ้โห อันนี้ก็สวย นี่ สวยปิ๊งเหมือนกันนะฮะ รายละเอียดจีวรเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวในบาตรนะ หลวงปู่ นี่ เป็นพิมพ์ เอ่อ ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็กำลังเปิดบาตรให้ เอ่อ คนใส่บาตรนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นทรงรูปไข่เลขโค้ด สอง สาม โอ้โห สอง สาม สี่ หก ข้ามไปตัวหนึ่งอ่ะลูกพี่ สอง สาม สี่ ห้า ให้หนูหน่อยก็ไม่ได้ งั้นทองแดงหลายพันแล้วเนี่ย <laughs> นี่นะ มีสามสิงห์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังเหรียญจะเป็นแบบนี้ รวย รวยล้านนะครับรวยล้าน นะครับ เป็นยันเนาะ ตรงนี้หน้าหลังอ่ะ ลูกพี่ชอบแบบไหนก็พิมพ์กันมาสิ อยากรู้เหมือนกันว่าลูกพี่ว่าเสมาหรือรูปไข่สวยกว่ากัน หรือว่าพอๆกัน อันนี้เนื้อเดียวกันนะ แต่ ถ้าน้ำหนักอะ รู้สึกเสมาจะหนักกว่านะครับผมว่าเสมาหนักกว่าตรงนี้แหละลายเนี่ย เหรียญเลยต้องหนาหน่อย หรือว่าหนาพอๆกัน แต่หนักกว่าหนักกว่าเสมาหนักกว่า นะครับนี่ด้านหน้าด้านหลัง ดูซิชอบแบบไหนกันนะฮะวันนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นะลองดูลูกพี่ เพราะว่า ได้มาแพงอยู่เหมือนกันลูกพี่เอ้ย บวกบวกบวกหลักร้อยแต่ได้มาบวกเกือบพันนะลูกพี่ อันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ อ่ะ ที่บอกราคาไปเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะให้ดู ว่าหนูมีเนื้ออะไรบ้างสำหรับ เสมา อ่ะสำหรับเสมานะเป็นเนื้อล่างๆก็จะเป็นกล่องแบบนี้ กล่องเล็กกล่องเล็กเขาเรียกกล่องเล็ก จะมีเนื้อชนวนนี่มหามวลสารเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ อ่าอันนี้ก็ของดี ซีเดิมหมดเลยนะ เนื้อเงินซาตินนะครับนวะพายทองนะครับอันนี้เป็นทรงเสมานะครับ เอ่อต่อไป เดี๋ยวหนูดูกันนะ โอ้ นวะ มันที่เหรียญหล่อ โอเค ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นเนื้อนวะพายทองหน้ากากจีวรทองนะครับ เดี๋ยวพวกเนี้ย ถ้าองค์ไหนยังไม่ออกเดี๋ยวหนูมาแกะให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่แต่หนูอยากให้ได้แบบซีลเดิมแบบเนี้ยเห็นไหม ซีลเดิมเนี่ยบางคนชอบเก็บซีลเดิมแบบไม่แกะเลยก็มีบางคน เอาไปแกะเลขลุ้นเลขโค้ดเลขโค้ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเผื่อมีชงมีโชคนะแล้วแต่คน นะครับแต่ว่าเนี้ยซีลเดิมจากวัดเนี่ยก็ก็ดีนะหมายถึงว่า รับประกันแท้มันในตัวอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะฮะอ่ะมีนวะพายทองนะ หน้ากากเงินจีวรทอง มีเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะครับ มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะมีทั้งลงยาแล้วก็ ไม่ลงยานะนี่ มีนวะ หน้ากากทองคำโอ้โหดูสิลูกพี่มีแต่ทองคำตอนนี้ มีเหรียญหล่อเนื้อเงินหน้ากากเอ่อเหรียญหล่อเงินหน้ากากทองคำมีสองเหรียญเลยเอานี้อันนี้ผมเห็นความสวยนะเป็นแบบ หล่อนะไม่แน่ใจเดี๋ยวแกะให้ดู ทีหลังนะครับ ความสวยงามอันนี้ ต่อไป ส่วนเสมาไข่นะครับ มีเนื้อชนวนมวลสารเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเหมือนกันเลย นะฮะ มีสตะโลหะโรยประหลอดทอง ประหลอดทองเอ่อโรยประหลอดเพชรไม่ใช่ประหลอดทอง สตะโลหะ โรยประหลอดเพชรนะอันนี้ ต่อไป มีเนื้อเงินซาตินและก็นวะพรายทอง นวะพรายทองเนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากแกะมาก เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะสำหรับนวะพรายทอง ทั้งเสมาทั้งรูปไข่เลยนะสวยมากนะครับ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ ไหว้ครู 68 นะเหรียญจักรพรรดิยอดรวยนะของสามสิงห์ก็คือ คุณต๊อดปิติที่เป็นแฟนกับนุ่นวรนุชนะฮะตอนนี้เขาก็เพิ่งลงคลิป คุณนุ่นวรนุชเอ่อรีวิวปิดตายอดเศรษฐีไปก็สวยงามนะฮะ อ่ะนี่นะ เป็น ล็อตไหว้ครู 68 ที่ล่าสุดสุดๆนะครับเพิ่งได้มาเลยร้อนๆเลยนี่เขายังไม่ให้ขายเลยนะเนี่ย น่าจะวันที่ห้านะฮะเขาเปิดให้ขายพร้อมกันนะครับสำหรับในกลุ่มนะแต่ของเรานี่ก็เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็ ขายได้เลยนะฮะ <laughs> โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อเหรียญนะฮะรีวิวให้ดูเรียบร้อยนะครับใครชอบแบบไหนยังไงก็พิมพ์มาบอกไว้นะหนูจะได้หามาเพิ่มนะฮะสำหรับ ทั้งเสมาทั้งรูปไข่เลยนะครับราคาก็บวกจองหน่อยนะฮะ อ่าอันไหนมาได้มาแพงก็ขายแพงอันไหนได้มาถูกขายถูกตามนั้นโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ